สวัสดีคุณผู้ชมนะครับอยู่กันในเกมฮอนนะในโหมด CM นะครับกับฮีโร่โซโรแวกนะหรือว่านินจา จะ5แล้วพี่เดี๋ยวพี่บวกได้ปะ
ศัตรูหายไป
มานาพอปะ เอาได้นะ ตายแล้วมั้งพี่
อีบิดนี่
ถ่ายได้ไหมรอดไหมไม่รอดนะ บิดนี้เอาเรื่องเกินบิดอะ
ขยันสแมกดาวกูนะเดี๋ยวมึงเดี๋ยวเจอกัน โคเด็ดฉีดอัดหน้ามึงแน่
คือมันจะมา skill ผมไปเอาอีกอะเอาอีกอะ เอาอีกอะเอาอีกอะ พี่อย่าเอาระยะชัวร์ๆดีกว่า เชื่อผมอย่าเลย พี่มีไม้ให้ผมกัดปะ กัดไม้หน่อย
มีอ่ะ
ข่อยเอ้ยรูล่างอีกแล้ว
ไม้หรือหญ้า
ไม้พี่ไม้ไม่กินหญ้าแล้วช่วงนี้ไม่กินหญ้าแล้ว
<laughs> เอาไม่กินละ
เลิกกินหญ้าแล้วเลิกกินหญ้าแล้วกินฟางแทนกินฟางแทน
อยากได้บิดอยากได้บิด อยากได้บิด
เอาเดี๋ยว
มาหมดเกลี้ยงเลยวะ
เฮียรูนดียังเลยวะ
ตายละ
ไง กูไม่เคยมีใครได้สแมกดาวกูฟรีๆ
เราจะเดินจากกูไปได้ <laughs> มิมนี้ยังมา
ใช่
เอาเรื่องเกิน
มาริเคนแน่ไปล่างรูนวิงวอล์กมั้ง เดา
นึงแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
ไม่รอดแล้วพี่
มาเดี๋ยวบวกกันดีกว่า โอ้ยเหมือนว่าจะไปไม่ทัน
อย่างนั้นกูก็ได้สวนนะวะ ไม่มีใครจะเดินแบบมาเดินมาตีกูฟรีๆโดยที่กูไม่ได้สวนอะไม่มี <laughs> จุกดีๆพี่จุกดีๆ
ตามไปน้อง
ไม่มีใครสแม็กกูดาวได้ฟรี
มันไม่ได้สแม็กกันเลยพี่ตอนเนี้ย
ๆไม่เอ็มบีเดี๋ยวก่อนจะโดนกูหลายๆรอบเลยเดี๋ยวก่อน
ไอ้บิดอะ
<laughs> ขอเด็กนี้เพื่อเธอเจอกัน
เอาเรื่องเกินเอาเรื่องเกิน
ศัตรูหายไป
แค่นี้มันเป็นไรนะ The Dark เหรอโอเค
ปาริเคนไหมอ่ะ
The Dark The Dark The Dark พี่มันได้แค่เลนกลางพี่
อ่า
อย่าเต้นอันตินะมึงไอ้สัส
Right time, right place. Roots only weigh you down.
โอ้โหยังมีคนวาร์ปเลยเฮียตามกูยันป้อมสอบ
Like the autumn breeze, I go. Nature strikes back. Right time, right place.
รอบนี้กูล่ามึงบ้างไอ้หนุ่ม
เดี๋ยวกูมาเพื่อนเดี๋ยวกูรีมานานมึงยิงเสร็จแล้วกูรีต่อเลย
Roots only weigh you down. I'll show them the proper
เจอนุถล่มดิส
Wait
เอาอีกแล้ว
Grow slow.
ดิสอะไร Discord อะ
คอร์ดนี่แหละแต่ดิสอะไร เจอ
Wait for it. Flowers grow slow after all. My pleasure. I grow stronger as the earth blooms. Wait for it. Flowers grow slow after all. Right time, right place. My vines shall entwine. Like the autumn breeze, I go.
อยากบวกอ่ะพี่มันอยู่คนเดียวอีกสักรอบไหมพี่
ได้ ปิดฟ้าหมูเห็นบิดเห็นบิดพี่เห็นบิด
มาดิพี่มาผมล่อให้พี่
Bow before the might of nature.
เดี๋ยวไปนี่ไปนี่ไปนี่ไป ตายละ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 
Right time, right place.
ตายปะนานยังปะ
ไหนอ่ะ
แล้วตายสองไง
แอะ
เอ้ย
ไม่เคยมีใครสแบ็กกูดาวสแบ็กดาวเคยฟรีๆแล้ว
ลิ้นพันละลิ้นพันละ
คืออะไรคืออะไร
Roots only weigh you down. Right time, right place. My pleasure.
เอาแม่แน่ไหม
The proper hell flower.
เมเน่พี่
เอาแม่แน่ เอาไหม
เอามาก็ดีพี่เพราะเดี๋ยวจะได้กลับบ้านด้วย
Bless you.
ไม่มีมานาปั๊มแยกล่าง
Only weigh you down. My vines shall entwine.
ป่อนหน้าป้อมให้หน่อยเลยพี่สักต้นก็ดีนะ
I'm both bark and
มันเข็นไปแล้ว
เทียบ
like water, one touch manna makes the whole world pleasure.
มาบนเด่น
I'm both bark. Wait for it. Flowers grow slow after all. Nature strikes back.
โอ้ยกูเคยได้รูนจริงกับเขาปะเนี่ยเฮีย
ชีวิตเต่านี่ก็รันทดเหมือนกันนะโดนยิงไม่เคยได้เนี่ย
เหมือนนนเกมนั้นน่ะนี่มันมา
ตัวอะไรพี่ตัวอะไรตัวอะไร
Right time,
พิซเนอร์พิซเนอร์มาวิ่งมากลางน้
อ๋อไม่พี่มันเข้าไปรับคลิปกลาง
Bless you.
ำหวานรุนเดือนนะตีแกงกี้เรา
Right time, right place. Wait for it. Flowers grow slow after all.
ยังไงก็ต้อง BKB ก่อนวะ skill เยอะเกิน
Is a soul blossoming in nature.
เมื่อวานก็ช่วยนนท์อัดนินจาไปเหมือนกันอยากเล่นอ่ะผมเล่นมา 3-4 เกมผมไม่ได้ จบก่อนตลอด
Pleasure. Wait for it. Flowers grow slow after all. My vines shall entwine. I will rectify its polluted mind.
กำลังไป กำลังไป
อย่าให้มาดีนายพี่วิ่งมาพี่วิ่งมา
บริจาบริจา
รออ้อมหลังก็ได้พี่ได้ป้อมอ่ะ
เนี่ยอ้อมหลังแล้วเนี่ย
ไม่เดี๋ยวรอแป๊บนึงคลิปดันอยู่คลิปดันอยู่ auto อยู่
มีใครมา
May the earth bless you.
คนมามีมอยล่ามามอยล่ามา
Nature I am back as the
แล้วฉันไม่มีอันติหนูทนไว้หนูทนไว้
I'm
ที่วิ่งมารอปลาข้างหลังรอปลาข้างหลัง
ไมล่าหาย
May the earth bless you. Wait for it. Flowers grow slow after all. They will bow before the might of nature.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
One touch of nature makes the whole world tremble.
ต้องช่วยกันหาแหละว่ามันหายไปไหน
ยากหน่อยนะไอ้หนุ่ม
Flowers grow slow after all.
มึงพลาดแล้วสแมกดาวกูอะจริง
ไม่นานจ้ะ
I will rectify its polluted
ขนาดนั้นเลยวะ
มัน
They will bow before the might of nature. I'm as graceful as I'm deadly.
โอ้ยวาสนากูเหี้ย
วาสนาเต่าน้อยกู
One touch of nature
โลดไม่เคยเป็นใจ
the whole world tremble. Wait for it. Flowers grow slow after all.
ยังไงก็ต้อง BKB ก่อนนะทุกคน skill ฝั่งนู้นเยอะมากแต่ว่าตอนนี้ The Dark ยังไม่ได้ Rune Cleaver นะยังไม่ ได้
Right time, right place.
ขวานดี กระจายผมน่าจะ ตังนำอยู่
Roots only weigh you down. My vines shall entwine. Like the autumn breeze, I go.
Hot streak.
I grow stronger as the earth blooms.
โอ้ยตัวเสือกเจ๊จริงๆเหี้ย
Roots only weigh you down. May the earth bless you.
แม่เดอะดาร์กรวยยังไงวะ
ล้างได้ขวานละ
อ๋อได้ไป 11ตัวนี่
11ตัวเลยเหรอ
Rectify its polluted mind.
เออก็ดูดิเลนบน11ตัว
And bite. I'll show them the proper hell flower. Razor leaf pleasure. I will rectify its polluted mind.
บอกเลยอย่าสแมกดาวกู
เครื่องเขาติดแล้วอ่ะคนคน
They will bow before the might of nature.
นี้
Nature strikes back.
เริ่มเกมมาสแมกดาวกูนี่พลาด มากกูบอกเลย
Only weigh you down.
พลาดแล้วใช่ไหมที่ มาสแมกดาวเนี่ย
อ่า
May the earth bless you.
ใช่
My pleasure. May the earth bless you. They will bow before the might of nature. I'll show them the proper hell flower. My pleasure. One touch of nature makes the whole world tremble.
ขอครับพี่ขอครับพี่
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
My pleasure. Right time, right place. My pleasure. Flowers grow slow after all. Roots only weigh you down.
สแมกดาวมัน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 
What a triple kill.
อย่างนั้นก็ได้สวนนะพี่สวนไป3ตัว
แต่ข้างบนโดนแหละ
My pleasure.
กูกายแครี่กูแบบค่อยเปรี้ยว
As graceful as I
โอ้โหเฮียกูดบายว่ะเพื่อนๆ
will rectify its polluted mind.
พูด บายว่ะเพื่อนๆ
Roots only weigh you down.
บอกแล้วให้
ถ่วงเวลาไว้ให้
ตีตั๋วไปกลับ
Wait for it.
นครชัยแอร์
Flowers grow slow after all.
เอ อแม่งดันไปเที่ยวเดียวไง
ถ่วงเวลาไว้ให้
May the earth bless you.
ถ่วงเวลา
Every flower is a soul blossoming in nature.
ได้ตัวปะไม่ได้อะแล้วมาริเคนจะทำ BKB เลยวะ
I'll show them the proper hell flower. Nature strikes back.
ตัวเดียวนะ
Wait for it. Flowers grow slow after all.
คือไอเทม นินจามันก็เดิมๆนั้นทุกคน BKB แยกล่างวินโบเกนจูโร่
Right time, right place.
นูอะไรประมาณนั้นนะครับ
I'll show them the proper hell flower.
สามอันติปัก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  ปักปักปักอ้าว
Wait for it.
ไม่อันติ
Flowers grow slow after all. Roots only weigh you down.
เออสวย
ใช่เราสวยมากจริง
โอ้จิกกะเด
And
โอ้จิกกะเดโอ้
เขาหลอนอะไรวะเนี่ยเช้าๆกูเจอแต่อะไรหลอนๆก็ไม่รู้
Like the autumn breeze,
หัวจะปวด ล่างน่าจะได้เล่นพี่
I go. My pleasure. I will rectify its polluted mind. Wait for it. Flowers grow slow after all.
กูขนุนไป ดิ
I'm as graceful. I'll show them the proper hell flower.
พี่ไปซื้อวาร์ปก่อนนะ
I grow stronger as the earth blooms. Wait for it. Flowers grow slow after all. Nature makes the whole
เยอะเยอะเพื่อน
เอ้ยพี่ไปพี่มาซื้อวาร์ป
I grow stronger as the earth blooms.
ไม่เป็นไรพี่ผมออกได้
My vines
ตามมันวาร์ปมันแคนเซิลเหรอ อ๋อตามแคนเซิล
โอ้ย
Flowers grow slow after all.
เฮีย โดนมันฆ่าได้ไงวะเนี่ยเฮีย
Bow before the might of nature. Wait for it. Flowers grow slow after all. Wait for it. Flowers grow slow after all.
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
Pleasure. I grow stronger.
ดึงมันดิเพื่อนเดบโบร
Like the autumn breeze, I go.
นี่เป็นไงล่ะ
My vines shall
ออกโลบล็อกก่อนด้วยไม่ออกบิงออกเท้ากดด้วยโอ้
Roots only weigh you down.
สุดยอ ด
Wait for it.
สุด ยอด
Flowers grow slow after all. Nature strikes back. Wait for it. Flowers grow slow after all. Wait for it. Flowers grow slow.
สุดยอด
ป้อมบนเดฟกันไหม
I will rectify its polluted mind.
ถามอีกทีนึงจะเดฟป้อมบนกัน ไหม
Flowers grow slow after every flower is a soul
อมกูทำไมเนี่ย
เอาเฮ้ย
They will bow before the might of nature makes the whole world tremble. Like the autumn breeze, I go.
My vines shall entwine.
One of your structures is under attack. The Hellborn have destroyed a Legion tower.
And bite. One touch of nature. Bow before the might of nature.
One of your structures is under attack.
Wait for it. Flowers grow slow after all. My vines shall entwine. They will bow before the might of nature.
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
Wait for it. Flowers grow slow after all. I will.
พอดีกูแลกเลยกูแลกเลยเอาดิ เออ คนเดียว
Double tap. Wait for it.
Someone likes to get spanked.
Flowers grow slow after all. Nature strikes back.
เฮ้ยลุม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 
My vines shall entwine. Wait for it. Flowers grow slow after all.
เออแหละกว่าจะดึงได้เต่ากบหนีสิ้นชีพเรียบร้อยเต่ากูสิ้นชีพไปด้วยรักรุ่นได้ยังไงต่อเดโวเดินหนีนินจามาดาวไปหนึ่งทีชงเชงชงเชง
อู้กูทำเหี้ยอะไร
It's a beauty. Soon you'll be dead, and your allies too.
ควาย
Legion have destroyed a Hellborn tower.
I go. May the earth bless you.
1-2ไม่ขนาดนินจาบอก
They will bow before the might of nature. Right time, right
แม็กดาว แม็ก
อย่าไปยอมอย่าไปยอม
place. I'll show them the proper hell flower. Wait for it. Flowers grow slow.
โอ้ยใบไม่ทันว่ะ
Razor.
มัน BKB อะตีศพแล้วกัน
โอ้โห ถ้าดาวแล้วได้ตีเก็บสแต็กนะทำอย่างนี้มึงตายแล้วมึงไม่รอดแล้ว
ไม่ต้องกลับหนูยาไป
พี่คิมไปรอตรงคลองนะพี่ตีคลองกันดีกว่า
เรื่องรำคาญไอ้เหี้ยมอยล่าอะไรไอ้สัตว์
I am both and bite.
เดี๋ยวเดโบนะครับบิงก็ยังไม่ออกนะครับ
Bless you.
ไอ้นี่มันดูภาคเยอะเกินไปปะ
สุดยอดจ
Will bow before the might of
ริงๆ
เขาสวม
nature.
บทบาทอยู่
สมบาทอย่างงั้นเนี่ย
Flowers grow slow after all.
มา
For it,
ไม่รู้จักเหรอนัก
flowers grow slow after all.
พากย์ระดับเจลีก
เจลีกไปตีคลองไปตีคลอง
Wait for it.
เดียว
Flowers grow slow after all.
บอลนิดหน่อยบอลนิดหน่อยมีบอลปะ
นะมันกำลังมามีแต่ หวานฟ้านะหวานส้มหมดเกลี้ยง
Roots only weigh you down.
เอาฟ้าก็ได้พี่เช็คเสานี่ก็พอ
เฟส
Like the autumn breeze, I go.
ไม่เป็นไร
Every flower is a soul. My pleasure in nature. I'll show them the proper hell flower.
เดี๋ยวพี่ยืนล่อตีนให้เองพี่ถนัดเรื่องรับตีน
Only weigh you down.
ขอให้บอกกันไหม
เออ
Like the autumn breeze,
มีตีนที่ไหนมีที่ที่นั่นรู้แต่ เขาบวกกันแล้วกูไปก่อนเลยครับ
I go. Right time, right place.
Kongor has been slain.
ไปเล่นพี่เล่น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 
I'm as graceful
มาเร็ว1เก็บ 5มา เร็ว
as I'm deadly.
ไปพี่ไปลุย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 
บิดต้องโดนกูอีบิดต้องโดนกูอีบิดต้องโดนกู
My pleasure.
ไปพี่ลึกไปลึกไปอย่าลึกไปลึกไปลึกไปใจเย็น
My vines shall entwine. They will bow before the might of nature. I am both
พี่หิวให้ผมหน่อย
and bite. Roots only weigh you down. Right time, right place. Like the autumn breeze, I go. Roots only weigh you down.
เกลียดเรื่องรับตีให้เป็นกูจริงๆเลยสภาพ
Sweet, sweet revenge.
อมเก่งซะด้วย
Pleasure. Wait for it. Flowers grow slow.
อู้เอามันให้ได้เหี้ยเดโวบิงไม่ออกไอ้โง่
มอยล่าบอกว่าขมให้ตายก็จะไม่คายให้เสียดายของ
โอ้โหอัตราการฮุกเท่าไหร่เนี่ยอยากเห็นจังเลย ฮุกยังไม่โดนจะออกคาถาฟ้าไอ้เหี้ย
เอ้ามันไปเบมเพื่อนซะแล้ว
One touch of nature
ไม่น่ารักเลย
I will rectify its polluted mind. I'm as graceful as I'm deadly. Roots only weigh you down.
โอ้โห
I go.
เต่ากูหลอนจัด
Right time, right place.
ตั้งแต่มีจบแข่งมาพี่รู้สึกว่าผู้เล่นจะหลอนขึ้นเยอะ
หนักเลยเลยพี่หมด normal นี่ไม่ต้องพูดถึงอะ
Like the autumn breeze, I go.
สวยสวยกัดเลยกัดเลยตัวเนี้ย
Bow before the might of nature. Nature strikes back. They will bow before the might of nature.
ไม่กล้าตีคนเดียวโนโน
Weigh you down.
มาเดี๋ยวมาเดี๋ยวเกี่ยวไม่ถึงอีก
Wait for it. Flowers grow slow after all. I will rectify its polluted mind. My vines shall entwine. Razor leisure. May the earth bless you. And roots only weigh you down.
One of your structures is
มันทำอะไรมัน
Flowers grow slow after all.
The Hellborn have destroyed a Legion tower.
ดีเพื่อน
Wait for it. Flowers
BKB ทำไมอันติพี่กายภาพนอน
One of your structures is under attack.
Wait for it. Flowers grow slow after all. One touch of nature makes the whole
อุ้ยเหี้ยมันออก กดเขียวไม่ได้เลย
flower. Nature strikes back. I grow stronger as the
ฝากด้วยนะครับทุกพี่นินจาเล่นไม่ได้แล้วกู
Nature strikes back.
A Hellborn barracks has been destroyed.
Flowers grow slow after all.
A Hellborn barracks has been destroyed.
Wait for it. Flowers grow slow after all.
ข้างหลังข้างหลังนู้นโอ้พี่ไว้แล้ว
นี่อะไรพี่
Bless you.
Double serving.
เออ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 
พลาดไปนิดเดียวเฮีย มันหลบได้เนี่ยมาริเคนอ่ะ
Flowers grow slow.
เฮ้ยดึงโดนสักที
After all, I'm both
ว้าว
and bite.
เนี่ยผลจากการทำแม็กดาวน์กูเริ่มต้นแค่นั้นแหละ
โอเคทุกคนเกมนี้ก็ประมาณนี้นะครับหากดูแล้วชอบใจอย่าลืมช่วยกันนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะผิดพลาดไงขอโทษด้วยครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับบายฮะ